มาหาเส้นบ่าเพื่อขีดวงแขนเสื้อตัวหลวมกันค่ะ ถ้าเราไม่ได้วัดบ่าหน้าบ่าหลังมานะ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ เราขีดเส้นไหล่ปรับไหล่เรียบร้อย จากปลายไหล่หน้าเราขีดตรงลงมาก่อนค่ะ ตัดกันที่เส้นบ่านะแบบนี้ ชิ้นหลังก็เหมือนกันจากปลายไหล่หลัง ขีดตรงลงมา ตัดที่เส้นบ่าหลัง มีจุดตัดแบบนี้ จากจุดตัดของบ่าหน้านะ เราจะวัดเข้ามา2เซน แล้วก็ของข้างหลังเราจะวัดเข้าไป1เซนค่ะ หน้าวัดเข้าไป2เซน หลังวัดเข้าไป1เซน ตรงนี้ไม่งงนะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาโค้งวงแขน ใช้ไม้บรรทัดปากนกแก้ววาง จุดไหล่ จุดบ่าที่เราวัดเข้าไปแล้ว1เซน แล้วก็เส้นอก โค้งวงแขนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมาปิดกันอ้าที่คอแล้วก็วงแขน ตรงนี้วัดเข้าไปเท่ากับครึ่งอกห่าง เมย์วัดเข้าไปประมาณ9เซนนะ ปิดเกล็ดวงแขนประมาณ1เซน ปิดเกล็ดคอประมาณ1เซนค่ะ แค่นี้เลยก็เรียบร้อยแล้วนะ